สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่แพรวมิตซูสายใต้เช่นเคยนะคะ วันนี้พี่แพรวอยู่ที่มิตซูเซกอย่าสาขารามอินทรานะคะ อยู่ที่โชว์รูมค่ะวันนี้ ก่อนที่จะไปส่งรถนะคะ ก็รีวิวรถกันก่อนนะที่โชว์รูม วันนี้นะคะ พี่แพรวมีตัวปาเจโร่รุ่น Elite Edition นะคะ สีดำราคาอยู่ที่1,529,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าเป็นสีขาวนะคะ เพิ่ม 20,000 บาทนะคะ ในรุ่น Elite นะ เรามาดูกันว่า คันนี้แต่งอะไรบ้างนะคะ ปกติการแต่งรถก็จะเป็นสไตล์เดิมๆเนาะในส่วนปาเจโร่ ตัวอักษรด้านหน้านะคะปาเจโร่สปอร์ตตรงนี้มาจากโรงงานนะคะ เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะคะ ดูเท่ดูสวยงามมากค่ะ กระจังหน้านะคะ ตรงนี้เราไม่ได้ wrap ดำนะคะ เพราะเป็นกระจังหน้าสีดำมาจากโรงงานเหมือนกันค่ะ ในรุ่น Elite Edition นะคะ แล้วก็ตัว C เช่นเดียวกันค่ะ เราจะมีในส่วนของตรงนี้นะคะ จะใส่ในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าทรง Sport Rider นะคะ มีไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ เสริมความหล่อด้วยนะคะ ตรงไฟ หน้านะคะ ที่ครอบไฟหน้าค่ะ หล่อเท่มากเลยค่ะ เรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อดำ นะคะ ตัวนี้ รุ่น Elite Edition นะคะแม็กนะคะ จะมาจากโรงงานนะ เป็นสีดำมาเลยนะคะ สวยเท่มากเลยค่ะ ขอบ 18 นะคะ ด้านข้างนะคะ หูกระจก ตรงนี้ก็มาจากโรงงานหมดนะคะ มีเพิ่มเติมด้านข้างก็คือจะเป็นในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ฟิล์มนะคะ จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้า refresh มาได้ค่ะ 60 80 หรือ 40% นะคะ แล้วก็ ที่ครอบมือจับ เบ้ารองมือจับค่ะ สีดำตัดด้วยสีแดงค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ชุดสามข้างนะคะ เท่มากเลยค่ะ เรามาดูต่อด้านหลังกันนะคะ ด้านหลัง รถคันนี้สีดำนะ จะมืดหน่อยแต่งแบบมืดเท่ดุมากเลยค่ะ ที่ครอบนะคะ ที่ครอบไฟ ด้านหลังนะคะ แล้วก็ ตัวนี้สีดำที่คาดเอวนะคะ ตัดด้วยตัวอักษรปาเจโร่สี ขาวเงินนะคะ สวยเท่ไปอีกแบบค่ะ ปกติก็จะมีสองแบบ จะเป็นแบบ คาดแดง นี่ก็จะเป็นคาดดำขาวนะ นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ กันชนชุดสเกิร์ตด้านหลังนะคะสปอร์ตไรเดอร์ตัวนี้ลูกค้า request มาขอเป็นปลายท่อทรงกลมคู่นะคะ เท่มากเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็ในส่วนของฝาถังฝาที่ครอบถังน้ำมันนะคะ ตรงนี้ก็ตัดด้วยสีแดงตัวอักษรปาเจโร่สีแดง ดูกลมกลืนกันมากเลยค่ะดำแดงเท่มากสวยมากดุมากเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถปาเจโร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรุ่น GT Plus แต่งเต็มหรือในส่วนของตัวดอกเบี้ย หรือในส่วนของตัวส่วนลดนะคะ สามารถทักมาสอบถามพี่แพรวได้นะคะ ตามเบอร์ของพี่แพรวเดี๋ยวพี่แพรวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้พร้อมลิงก์ไลน์นะคะ แล้วคุณลูกค้าเดือนนี้นะคะ คุณลูกค้าที่เป็นราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือครอบครัวมิตซูตรงนี้ก็มีส่วนลดให้เพิ่มต่างหาก20,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าสามารถทักมาสอบถามพี่แพรวได้ค่ะ มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านเช่นเคยค่ะ วันนี้พี่แพรวก็ขออนุญาตไปส่งรถให้กับคุณลูกค้าก่อนนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆ มานำเสนอเรื่อยๆนะคะ ฝากคุณลูกค้า กดติดตามมาให้พี่แพรวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่แพรวค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ